สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะ วันนี้ก็มาทำบุญอีกแล้วนะคะ
เอามา
คิดอย่างนี้ก็คือคน
ตัวนั้นน่ะ
คือเก่า ลุกมากะคำโออืออยู่มันก็พอแห้งแล้ว แต่แนวยกผู้พูดเพิ่มก็เรียบร้อยคำมาโหด
อ่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหังคิวาสเมสตุสาเพปริตุสังกปา จันโทปนะละโสยะธามณีโสติระโส ยะถา
โย วิวันจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุโทปะระโท ทีโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขัสสตาตาเมธาวีสุขังโส อธิปัสสติอายุงคาตวาปลังวันนังสุขังจัปฏิภาณโทติกายุยาสวะโหติยาสยาสุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
ปฏิสังขโยนิโส
บิณฑปตังปฏิเสวามิเนวะทวายนะมัทธายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสติติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกายา อิติปุรานังจเวทนังปริยามินวันตเวทนังอนุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
แม่คิดดูนี่เหรอ ครับ ตุ๊กเองแกะเกี่ยวกับตุ๊กเอง ให้เต็มกินแม่ เอาเมื่อกันเต็มแล้วลูกได้อยู่บ่
ว่าไม่รู้อ่ะ
เป็นหนึ่งคน
8 โมงครึ่ง รอหมุนเหรอวะ เอาซื้อน้ำแน่ เอาซื้อน้ำแน่เมื่อนั้นน่ะมานะฮอดพี่น่ะ2
พูดเตา
ทุ่ม
แม่
เกือบ2 ทุ่ม
นี่เลยโอ้ยก็เยอะเชื่อนั่นได้
4 โมงมาแต่มุกเลย
เฮ้ยตามเอาเวลาเสื้อน้ำแน่ของคอยปัญญามัน
รออยู่ บ่งอันนี้ก็ กัดเพราะมันก็
อันนั้น
มีเต็มแล้ว อันนี้
บาท แน่
เต็มบ่
แน่
พอดี
พอดี
กูดีทั้งกินทั้งอาบ
เทน้ำหยาดกัน เทใส่ดอกไม้สวยๆ พระนางธรณีผู้ใดหูแก้วตาทิพย์ มันหอดมันถึงได้ข่าวสารการทำบุญในครั้งนี้นะครับมันหอดมันถึง สาธุสาธุสาธุ นะคะดอกไม้ สวยๆ ดอกไม้ในวัดนะคะ สวยทุกวัน อยู่ตรงโน้นนะคะจะเป็นไม่เหมือนกันเนาะ พระอาทิตย์สาดส่องสวยงามนะคะ ยามเช้าๆอยู่ เดี๋ยวไปดู ว่าพระครูว่ามีผึ้งเนาะมีแมงผึ้งเข้าไป ทำรัง เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ได้แล้วเนี่ยเราก็ฮด
ตรงไหนตรงไหน ได้ยินพระครูบอกว่าผึ้งเข้ามา อยู่ในโบสถ์อีกแล้วนะคะ ปีนี้เนาะ ไปดูกันว่าอยู่ตรงไหน แล้วจังเห็นไป อยู่ตรงไหนเนาะ พระเพิ่นบอกว่าผึ้งมาทำรัง นี่นะคะคนบุญก็ทำบุญปลูกข้าวตอกดอกไม้ ทำบุญทำบุญ เปิ้นว่ามันเข้าทางทิศตะวันออก นานจริงๆนะคะ FC กำลังมาทำเนาะ กระไม้กระแดงหมดแล้วเด้อเนาะ นี่นะคะ <laughs> กำลังทำรัง นี่นะคะ เห็นไหม FC นี่นะคะรังผึ้ง มาทำทุกปี อยู่ที่โบสถ์แห่งนี้นะคะ มองเห็นเนินนะคะ จะมาอยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะคะว่าปีนี้ ปีที่แล้วก็รังใหญ่มากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าจะมาทำรังแบบนี้ทุกปีนะคะ ปีที่แล้วก็มา แต่นี้เพิ่งเข้ามายังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตะกั่วใช่ไหม พูดแปลงลงไหม ไม่ได้ลงมาเลยกว่า